กราบสวัสดี ท่านที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางทุกท่านนะครับ คลิปนี้ มี ข้อติดขัดเรื่องเสียงจากการอัด วิดีโอนะครับ คลิปในการ ทำงานในการเจาะ ยางพารานะครับ โดยระบบเจาะ let-flow ผมก็เลยจะมา พากนะครับ เป็นการฟัง ร่วมไปกับการดู วิดีโอที่ไม่มีเสียงนะครับ ท่านผู้ชมจะได้แนวทางในการทำงานนะครับ ในตัวนี้ เป็นแปลงที่สองนะครับ ที่หนุ่มสวนยางเจาะ เจาะรอบนี้เป็นการเจาะเข็มที่น่าจะเข็มที่ห้านะครับ จำไม่ผิดนะครับ เข็มที่ห้า ในการเจาะเข็มหลังๆนะครับ ก็จะมี การทำงานที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้ความเร็วในการเจาะเนี่ย น้อยลงนะครับ ก็คือจะต้องมีการ ควัก ยางออกจากถ้วยนะครับ ยางก้อนที่เราใส่น้ำกรดจับตัวแล้วนะครับ ควักออกจากจากในถ้วยเพื่อให้น้ำยางใหม่ มีการเทน้ำด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงปลายเดือนนะครับ คลิปนี้หนุ่มสวนยางเจาะน่าจะเป็นวันที่ สิบแปด หรือ สิบเก้า นะครับ พฤษภาคม ฝนกำลังชุกเลยนะครับ หนุ่มสวนยางจะเจาะ ช่วงเย็นนะครับ ประมาณหกโมงนะครับ หกโมงเย็นนะครับ ต้นยางพาราประมาณ สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย ต้นนะครับ ใช้เวลาเจาะ ถ้าหากว่า ของผมเนี่ย เจาะ โดยที่เราเจาะเข็มแรกที่ไม่มีการพลิกยางเนี่ยทำงานได้เร็วนะครับ ชั่วโมงนึงน่าจะได้เกือบ สองร้อยห้าสิบ ต้นนะครับ แต่ว่าพอ มันมีการ เทน้ำนะครับ เทน้ำที่เกิดจากฝนน้ำฝนที่ขังอยู่ในถ้วย แล้วก็การพลิกยางเนี่ย ก็จะทำให้ เวลาในการทำงานเนี่ย มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะต้องจัดการถ้วยให้เรียบร้อยเพื่อรองรับน้ำยางลงมานะครับ ตัวนี้พอเป็นเข็มที่ห้าเนี่ยมีการให้ฮอร์โมนไปแล้วสองครั้งนะครับ จะเห็นสังเกตว่า ถ้าเทียบจากครั้งที่หนึ่งนะครับ น้ำยางมันจะยังไม่ค่อยออก แต่พอ พอให้ฮอร์โมนไปแล้วเนี่ยสองครั้งเนี่ย สังเกตว่า พอแทงสว่านเข้าไปปุ๊บนะครับเอาสว่านเจาะเข้าไปในเปลือกปุ๊บเนี่ยถอนสว่านออกปุ๊บเนี่ย น้ำยางแทบจะไหลออกมาตามตามสว่านเลยนะครับ เสียบหลอดปุ๊บเนี่ยจัดการถ้วยเสร็จปุ๊บยังไม่ทันวางถ้วยเนี่ยน้ำยางจะไหลแล้ว เพราะว่า ต้นมันมีการปรับตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปจะเห็นว่าหนุ่มสวนยางเนี่ยทำหมวกด้วยนะครับ แต่ว่าหมวกเนี่ยทำแบบง่ายๆนะครับ ทำแบบง่ายๆก็คือใช้แกลลอนน้ำมันผ่าครึ่ง หรือบางต้นก็ใช้เป็นพลาสติกนะครับคลุม หมวกแบบเนี้ยนะครับ เป็นหมวกที่ทำแบบหยาบๆ ถามว่าป้องกันฝนได้ดีไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนไม่หนักนะครับ ฝนตกแบบรินๆไม่หนักมากเนี่ย ป้องกันได้ครับ แต่ว่าถ้าหากลงมาแบบพายุนะครับ เหมือนช่วงเนี้ยช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ ก็ป้องกันไม่ได้นะครับ เพราะน้ำฝนมันจะมาจากทุกทิศทางนะครับ ทั้งที่มาจากใต้ ช้อนก็มาจากใต้ใต้ร่มด้วยนะครับ ลงมาจากคาคบ นะครับ แต่ว่าที่หนุ่มสวนยางได้น้ำยางเนี่ยเพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ฝนจะตกกลางวัน หนุ่มสวนยางเจาะ ช่วงเย็น ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยฝนไม่ตกนะครับ ไปตกอีกทีกลางวันก็คือตอนเช้าก็ยังให้น้ำกรดได้นะครับ เพราะว่า ระบบเจาะ let-flow เนี่ย ที่หนุ่มสวนยางใช้เนี่ยนะครับ มันเป็นระบบเจาะที่ ไหลช้าๆนะครับ ไหลช้าๆแต่ว่าไหลไหลนานนะครับ สิบชั่วโมงบวกถึงสิบสอง ถึงสิบห้านะครับ บางต้นที่สมบูรณ์มากๆนะครับ แต่ว่าเขาจะไหลช้าๆนะครับ ไม่ได้ไหลออกแบบ เร็วๆแป๊บเดียวนะครับ เหมือนกับการกรีดนะครับ การเจาะนี่แผลเรานิดเดียวนะครับ แล้วก็ไหลออกไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าเป็นฤดูหนาวนี่ยิ่งยิ่งออกนานนะครับ ระบบนี้นะครับ การเจาะเนี่ยร่วมกับการใช้ฮอร์โมนเนี่ย หลายท่านยังไม่เข้าใจนะครับ เข้าใจว่ามันเป็นการเร่งน้ำยาง ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การเร่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเร่งเนี่ย ต้นที่ไม่เคยให้ผลผลิตเลย ถ้าถ้าใช้ระบบนี้ปุ๊บมันต้องออก แต่ว่าการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนน่ะ ต้นที่ไม่มีศักยภาพหรือต้นที่ไม่สมบูรณ์นะครับ หรือต้นที่มีอาการเปลือกแห้งเนี่ย ให้เป็นกระป๋องก็ไม่ออกนะครับ เพราะว่า ความสมบูรณ์ของท่อน้ำยางมันไม่มีนะครับ การสร้างแป้งและน้ำตาลเพื่อสังเคราะห์น้ำยางก็ไม่เกิดนะครับ เพราะว่ามันเกิดความผิดปกติภายในภายในเปลือกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ฮอร์โมนไปก็ไม่ได้มีผล อะไร เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ไม่ใช่การเร่งนะครับ เอทิลีนเนี่ย ที่ใส่เข้าไปต้นยางเนี่ยที่หลายหลายคนก็พูดพูดภาษาชื่อเล่นว่าเป็นการอัดแก๊สเนี่ย ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดแต่ฟังดูแล้วบางทีเนี่ยเหมือนมัน ค่อนข้างรุนแรงนะครับ จริงๆเนี่ย เอทิลีนหรือเอทิลีนเนี่ยนะครับ มันเป็นฮอร์โมนพืชพืชชนิดหนึ่ง ที่มันมีอยู่ในต้นพืช อยู่แล้วนะครับ ทุกชนิดนะครับ มันเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการสุกแก่ของเซลล์นะครับ การสุกแก่ของผลไม้นะครับ การแก่การร่วงของใบพืชนะครับ แล้วก็ในยางพาราก็เกี่ยวข้องกับการไหลของน้ำยางนะครับ เอทิลีนจะสร้างเมื่อต้นยางเนี่ย ได้รับบาดแผลนะครับ พอต้นยางเป็นเป็นแผลปุ๊บเนี่ย มันจะกระตุ้นการสร้างเอทิลีนนะครับ แต่สร้างไม่มากนะครับ สร้างนิดเดียว การเป็นแผลกระตุ้นให้เกิดการสร้างเอทิลีน เอทิลีนนะครับ ไปกระตุ้นให้เกิดการ ทำการสร้างน้ำยาง สร้างแป้งและน้ำตาลนะครับเพื่อ สังเคราะห์เป็นน้ำยางออกมา ธรรมชาติเขาเนี่ยพอต้นพืชมันเกิดแผลนะครับต้นยางพาราเกิดต้นยางพาราเกิดแผลเนี่ย เขาก็จะสร้างน้ำยางเข้ามาอุดแผลนะครับเพื่อให้ เหมือนคนนะครับเหมือนคนที่โดนมีดบาดแล้วก็เลือดออกมาแล้วก็ แห้งเป็นสะเก็ดนะครับปิดแผลไว้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเรากรีด ถ้าสมมติเป็นการกรีดนะครับการกรีดเนี่ยมันเกิดแผลเยอะแล้วก็กรีดติดติดกันหลายวันเนี่ย ต้นพืช มันมันได้รับความเสียหายนะครับเขาก็จะสร้าง สร้างเอทิลีนขึ้นมาเพื่อกระตุ้นน้ำยางก็เป็นที่มาว่าการกรีดใหม่ๆเนี่ยต้องมีการกระตุ้นหลายมีดเพราะว่ากรีดใหม่ๆเนี่ยผมว่าหยุดมาหนึ่งปีเลยนะครับแล้วลงมือกรีด วันแรกเนี่ยน้ำยางยังไม่ออกเยอะเพราะว่า มันต้องกระตุ้นก่อน นะครับ กระตุ้นให้เกิดการสร้างเอทิลีนก่อนนะอย่างน้อยๆสักหนึ่งเดือนนะครับค่อยๆสะสมเอทิลีนไปเรื่อยๆน้ำยางถึงจะไหลดีนะครับ ระบบเจาะก็เช่นกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยการเจาะเนี่ยแผลมันเล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียวแค่ประมาณ สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ลึกเข้าไปในเปลือกนะครับไม่ถึงเนื้อไม้นะครับ แผลนิดเดียวเนี่ยก็สร้างเอทิลีนน้อยนะครับถ้าหากว่า เอทิลีนมันน้อย ถ้าเราไม่มีการเติมเข้าไปในในเปลือกมันก็ไหลแป๊บเดียวก็หยุด ทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมนะครับในการที่ทำให้เกิดการทำลายเปลือกน้อยนะครับเพราะว่าแผลมันเล็กนิดเดียว พอเราเติมเอทิลีนเข้าไปปุ๊บเนี่ยเข้าไปในเปลือกเนี่ย มันก็จะช่วยกระตุ้นนะครับในการสังเคราะห์น้ำยางให้ไหลออกมานะครับทีนี้ต้นที่ ต้นที่ตอบสนองดีเช่นเป็นต้นต้นยางพันธุ์ดีนะครับ การผลิตน้ำยางก็จะเยอะนะครับตอบสนองต่อฮอร์โมนเอทิลีนได้เยอะ น้ำยางก็จะไหลออกมานิดเดียวอ่าขอขอไปครับน้ำยางก็จะไหลออกมาเยอะนะครับแต่แผลเล็กนิดเดียวนั่นหมายความว่าเปลือกเนี่ยเกิดความเสียหายนิดเดียวนะครับ อันนี้คือหลักการของการใช้ระบบเจาะ ข้อดีข้อหนึ่งนะครับก็คือ การใช้ระบบเจาะเนี่ย สังเกตนะครับว่า มันไม่ได้ใช้ทักษะอะไรมากนะครับมีสว่านอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีหลอดนะครับหลังจากเราติดตั้งไปแล้วนะครับ อันนี้พูดถึงการการเก็บเกี่ยวนะครับการเก็บเกี่ยวเนี่ย ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรนะครับแค่รู้หลักการว่าต้องเจาะบริเวณไหนเจาะลึกเท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้สว่านจิ้มเข้าไปนะครับ สว่านตรงนี้นะครับทริคนิดนึงก็คือจะต้องปรับเกลียวให้หมุนถอยออกนะครับ แต่ว่าเราออกแรงในการส่งเข้าไปนะครับ ทำไมต้องใช้สว่านนะครับเพราะว่าสว่านเนี่ย ตอนที่เขามีมีรอบในการหมุนมันมีความคมในการตัดท่อน้ำยางนะครับจริงๆใช้เหล็กแหลมก็ได้นะครับแต่ว่าเหล็กแหลมเนี่ยความคมมันจะไม่เท่ากับ กับสว่านนะครับแต่ว่ามันจะเบาแรงกว่า แต่ว่ามันจะประหยัดกว่านะครับและเบากว่าในการในการถือนะครับแต่สว่านนี้ได้ความคมนะครับ ต้นนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือ เป็นยางที่พันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หรือบางต้นก็มีอาการเปลือกแห้งนะครับก็เดี๋ยวเราก็ย้ายจุดนะครับย้ายจุดขึ้นไปทีนี้ จะใช้เหล็กแหลมก็ได้จะใช้สว่านก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านแต่ใช้สว่านเนี่ยมันจะมีความคมแล้วก็ มันออกแรงน้อยนะครับและสามารถเจาะได้แม่นยำกว่าการใช้เหล็กแหลมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะถามว่าเจาะได้ทั้งสองแบบเลยครับ ใช้เหล็กก็ได้ใช้สว่านก็ได้นะครับ ทีนี้การใช้การเจาะเนี่ยมันไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากนะครับ ก็คือใครเขาทำได้ไม่ต้องไปฝึกไปเรียนนะครับอย่างการกรีดยางเนี่ยท่านจะต้องไปฝึก ห้าวันเจ็ดวันนะครับแต่ถามว่าห้าวันเจ็ดวันเนี่ยจริงๆก็ลงงานจริงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราฝึกกับต้นจำลองต้นต้นจริงๆนั่นแหละแต่ว่ามาฝึกแต่มันฝึกต้นเดียว หรือเต็มที่ก็สามสิบต้นห้าสิบต้น ซึ่งในความเป็นจริงเวลาเราไปกรีดยางจริงๆเนี่ยเรากรีดมากกว่านั้นนะครับเป็นหลักร้อยแล้วแต่ละต้นเนี่ยไม่เท่ากันความเปลือกความหนาของเปลือกความกลมของต้นนะครับลักษณะการตั้งตรงการเอนการอะไรต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าเราฝึกแค่เจ็ดวันนะครับแล้วก็ยังไม่มีทักษะที่มากพอเนี่ย พอลงงานจริงก็เกิดความเสียหายนะครับ กรีดเข้าไปถึง เนื้อไม้นะครับ ก็ทำให้อายุยางสั้นนะครับ แต่ว่าถ้าการใช้วิธีการเจาะเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องใช้ทักษะอะไรนะครับเพราะว่าการสิ้นเปลืองเปลือกมันแค่ สองจุดห้า มิล นิดเดียวนะครับลึกเข้าไปถึงแค่เปลือก แล้วไม่ต้องใช้ความประณีตอะไรนะครับแค่เจาะเข้าไปแล้วก็เสียบหลอดแค่นั้นนะครับ อันนี้พูดถึงการเก็บเกี่ยวนะครับต้องเข้าใจแต่ว่า มันจะมีขั้นตอนอีกตัวหนึ่งก็คือ การติดตั้ง การติดตั้งนี้ต้องใช้ความละเอียดกว่าการกรีดนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีเกี่ยวข้องกับการใช้ติดตั้งกระเปาะติดตั้งสายติดตั้งตัวเติมฮอร์โมน พวกนี้ต้องละเอียดนิดนึงแต่ว่ามันก็ละเอียดอยู่ที่สองเดือนครั้งนะครับ ถ้าเทียบกับผลผลิตที่ออกมาเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับที่หนุ่มสวนยางเจาะเนี่ยเข็มที่ห้า เข็มที่ห้านี่คือเจาะหนึ่งวันเว้นสองวันนะครับก็เท่ากับว่าทำงานมาอยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งเดือนนะครับ ประมาณอาทิตย์ครึ่งนะครับอาทิตย์ครึ่งในการเจาะเนี่ย ได้ได้ยางเป็นก้อนแล้วนะครับแต่ถามว่าระบบกรีดเนี่ยตอนเปิดใหม่นะครับหมายถึงว่าตอนเริ่มใหม่ๆอันนี้หนุ่มสวนยางเริ่มฤดูกาลใหม่เนี่ยกว่าจะได้ยางเป็นก้อนกับระบบกรีดเนี่ย เดือนเดือนกว่า ประมาณนั้นเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยแค่ประมาณครึ่งเดือน ไม่ถึงดีนะครับสัปดาห์กว่าเองสัปดาห์ครึ่งนะครับได้ละ ถ้าขายเป็นยางก้นถ้วยเปียกนี่ก็ขายได้ละแต่ว่า ของหนุ่มสวนยางเนี่ยไม่ได้ขายเป็นยางก้นถ้วยเปียกก็เดี๋ยว ในส่วนที่เป็นยางที่จับก้อนแล้วปุ๊บเนี่ยที่มีการพลิกยางเรียบร้อยสี่มีดห้ามีดหกมีดขึ้นไปเนี่ย หนุ่มสวนยางก็จะเอามาแขวนไว้กับต้นอย่างนี้นะครับ แขวนไว้กับต้นแล้วก็พอมันเริ่มหมาดแล้วเนี่ยก็เอาไปตากให้แห้งนะครับพอแห้งเสร็จปุ๊บก็เก็บเข้าสต็อกขายเป็นยางก้นถ้วยแห้งนะครับ เพราะว่าเราเก็บรักษาเก็บรอราคาได้ แล้วก็ราคามันจะสูงกว่ายางก้นถ้วยเปียก อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานนะครับของ ของการใช้ระบบเจาะนะครับ หลังจากที่ให้ดูคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ลองเข้าไปค้นดูใน playlist นะครับของท่านที่เข้ามารับชมและสนใจเรื่องระบบเจาะเนี่ย ท่านลองเข้าไปดูในช่องของหนุ่มสวนยาง แล้วก็เลือกไป playlist ระบบเจาะ let-flow นะครับ ก็จะมีให้ดูเกือบ เกือบครบถ้วนนะครับ การติดตั้งนะครับ การเจาะนะครับ ปริมาณผลผลิตนะครับ การทำหมวกนะครับ หลายๆเรื่องนะครับ ก็รวมอยู่ใน playlist นั้นนะครับ เนื่องจากว่าช่องหนุ่มสวนยางเนี่ย จะทำหลากหลายกิจกรรมนะครับ ถ้าไปดูในวิดีโอปกติเนี่ยมันก็จะงงนะ เอ๊ะว่าทำไมวิดีโอมันมีหลายเรื่องนะครับ ก็ถ้าถ้าสนใจเฉพาะระบบเจาะ ท่านก็เข้าไปดูใน playlist ระบบเจาะ let-flow นะครับ เนี่ยถ้าเทียบอย่างแปลงนี้เจาะวันที่หก เจาะเข็มแรกนะครับ วันที่หกพฤษภานะครับ มาเข็มที่ห้านี่ก็เป็นวันที่สิบแปดหรือสิบเก้าพฤษภานี่แหละนะครับ เนี่ยได้อย่างนี้แล้วนะครับ ได้เป็นก้อนแล้ว บางต้นก็ได้สองก้อนแล้วก็มีนะครับ ต้นที่ตอบสนองดีๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้เราเพิ่มผลผลิตนะครับ ผลผลิตเพิ่มขึ้น ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ทำงานตอนเย็น ข้อดีข้อหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นต้องมาตื่นเช้าๆนะครับ กรณีคนที่ไม่ได้ทำงานประจำเหมือนหนุ่มสวนยางเนาะ ท่านสามารถทำงานช่วงบ่าย กินข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ลงเจาะยางได้ เจาะได้ไปถึงหัวค่ำเลยนะครับ ทีนี้ก็ตอนให้น้ำกรดก็สามารถมาให้ตอนตอนเช้าอีกวันหนึ่งได้นะครับ หลังจากที่ทานข้าวเช้าเสร็จก็มาลงให้น้ำกรดได้ เออทำงานกลางวันนะครับ ระบบนี้นะครับมันเอื้อต่อการทำงานกลางวัน ซึ่งมันมีข้อดีหลายอย่าง หนึ่งก็คือเราไม่ต้องอดนอน ถ้าเราทำงานกลางวันนะครับ เราไม่ต้องอดนอน ไม่ต้องใช้ไฟฉายนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงกับสัตว์มีพิษ ได้พักผ่อนเต็มที่นะครับ หรือใครไม่มีเวลาก็มาทำทำช่วงที่เรามีเวลาช่วงไหนก็ได้ แต่มีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะครับ ทำช่วงเวลาไหนก็ได้ในวันที่เข้ารอบ อ่านะครับ เข้ารอบ เพราะว่าระบบเจาะเนี่ยมันจะมีตารางเวลาอยู่ ในการเจาะเนี่ยมันจะต้องมีตารางที่ค่อนข้างชัดเจนที่คลาดเคลื่อนได้ไม่มากนะครับ อาจจะวันหรือสองวันเนี่ยนะครับ เช่นเราติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ เราให้ฮอร์โมนไปแล้วนะครับ เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อาจจะเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับ เราก็เข้ามาเจาะ เจาะเสร็จปุ๊บต้องพักต้นไปสองวันนะครับ สองวันแล้วก็เข้ามาเจาะ เข้ามาเจาะอีกสองวันก็พักนะครับ แรกๆเนี่ยอาจจะต้องเติมฮอร์โมนอาทิตย์ละครั้งนะครับ พอต้นยางเริ่ม เริ่มให้ผลผลิตต่อเนื่องแล้วปุ๊บเนี่ยก็ยืดเวลาออกอาจจะเป็นสามเข็มก็คือสิบวันครั้ง เราก็ต้องเติมมาเติมฮอร์โมนอย่างสม่ำเสมอ มาเจาะยางอย่างสม่ำเสมอนะครับมีตารางงานที่ชัดเจนแต่เวลา อาจจะไม่ต้องเป๊ะนะครับ สะดวกเช้าก็มาเช้าสะดวกบ่ายก็มาบ่ายนะครับแล้วก็อีกวันอีกวันหนึ่งก็มาทำการใส่น้ำกรดนะครับกรณีการทำยางก้นถ้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำยางสดนี่ก็ต้องทำช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับแล้วก็เก็บน้ำยางตอนเช้าเนื่องจากว่า มันจะมีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาการไหลแล้วก็อายุน้ำยางเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเหมือนยางก้อนเนี่ย น้ำยางที่ไปขายน้ำยางสดนี่มันจะเสียจะบูดนะครับเสียคุณภาพ แต่ถ้าเป็นยางก้นถ้วยเนี่ยปล่อยได้ยาวๆเลยนะครับจนกระทั่งหยุดไหลเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆที่ ที่มาแชร์กันมาดูกันแล้วก็ดูพร้อมกับประกอบการทำงานนะครับอันนี้การทำงานจริงของหนุ่มสวนยางนะครับ ลงหน้างานจริงนะครับของปี ฤดูกาลเก็บเกี่ยว หกห้าทับหกหก นะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมช่วงฝนกำลังลงนี่นะครับ นะครับ จะต้องมีการพลิกยางจะต้องมีการเทน้ำนะครับดึงหลอดเดิมออก หลอดเดิมนี่จริงๆก็ใช้ได้นะครับ เราสามารถมาดึงเอาเอาน้ำยางที่มันเต็มหลอดดึงออกได้นะครับต้นนี้ผลผลิตค่อนข้างสูงนะครับ นะครับเราเจาะเสร็จปุ๊บนะฮะเราพลิกยางนะครับ พลิกยางออกแล้วนะครับนี่ได้ก็ได้เป็นก้อนแล้วนะครับห้าเข็มประมาณห้ามีดนะถ้าเทียบกับการกรีดนะครับสำหรับยางเปิดใหม่เนี่ย ไม่ได้อย่างนี้ครับยางกรีดนะครับยางที่ที่เปิดหน้ายางปีปีแรกๆนะปีใหม่เนี่ย แต่ว่าระบบเจาะเนี่ยผลผลิตมันจะสูง ถ้าเราทำถูกต้องนะครับตามหลักการของเขานะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องไปเอี้ยวตรงเอี้ยวตัวอะไรกรีดสลับเท้าอะไรให้มันวุ่นวายนะครับก็เดินเข้าไปก็เจาะ เจาะน้ำยางไหลออกมาก็ ก็ลงถ้วยนะครับ เนี่ยครับง่ายๆนะครับก็ทำลวดไว้นะครับไว้สำหรับวางยางก็ทำให้ยางเราสะอาดนะครับทำงานง่ายไม่ต้องก้มเยอะนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับระบบเจาะ ให้ ท่านที่สนใจนะครับเข้ามาดูเข้ามารับชมนะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ มันเป็นทางเลือกนะครับไม่ใช่ว่า อย่างไหนจะดีที่สุดนะครับ หลายท่านก็บอกว่าโอ้ยกรีดดีนะครับผมผมทำช่อง TikTok ด้วยนะครับ ผมทำช่อง TikTok ลองดูเล่นๆนะครับ แต่ว่านำคลิประบบเจาะเนี่ยไปลงใน TikTok ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่ถึงหนึ่งเดือน มีคนเข้ามา มาดูนะครับ น่าจะห้าแสนกว่าวิวแล้วมั้ง แล้วก็มีคนแสดงความเห็นค่อนข้างเยอะทั้งลบทั้งบวกนะครับทั้ง สร้างสรรค์และไม่สร้างสรรค์นะครับก็เออก็เป็นเรื่องที่ ที่ผมก็ก็ตกใจนะครับว่าไม่น่าเชื่อว่าแอปไอในส่วน TikTok ที่เอาลงเล่นๆนะครับไม่ได้จริงจังอะไรมากมายเนี่ยลองลงดู มีคนให้ความสนใจค่อนข้างมากนะครับ แต่หนุ่มสวนยางก็ยังไม่ค่อยคล่องหรอกว่ายังเปลี่ยนชื่อไม่ได้เลยใน TikTok อ่ะ ชื่อหนุ่มสวนยางแต่ว่ามันเป็น user ของเขานะครับลองเข้าไปดูก็ได้ครับ ผมเชื่อมกับน่าจะ Facebook นะ หรือหรือ YouTube ไม่แน่ใจ แต่ว่าช่องเนี่ยช่อง ชื่อช่องจะตั้งว่าหนุ่มสวนยาง แต่ว่ามันยังไม่ให้ตั้งนะครับ มันยังเป็น รหัส user ของ TikTok อยู่นะครับ ก็ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับในการ ทำสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ เมื่อก่อนหนุ่มสวนยางก็ ไม่กล้านะครับ ไม่กล้าเหมือนกัน เพราะว่า ไอ้ระบบเนี้ย ถ้าไปศึกษาจริงๆเนี่ยนะครับ ต้นตำรับของบ้านเราเนี่ยต้องยกให้ท่าน ท่านผอ.พนัสนะครับผอ.พนัสแพรชนะนะครับ เป็นผู้ทำงานวิจัยมาค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็มีการ ปฏิบัติจริงด้วยนะครับ ท่านบอกว่าระบบเนี้ยนะครับเขาทำมานานแล้วนะครับในต่างประเทศ เขาช่วยลดในเรื่องของแรงงานนะครับ เนื่องจากในในบางประเทศนะครับ แรงงานกรีดยางเนี่ยที่มีฝีมือนะครับ หายาก แล้วก็ต้นยางเขาต้องการเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาหาวิธีการคือวิธีนี้แหละ การเจาะเนี่ยที่มัน มันตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ แต่บ้านเราเนี่ยคนกรีดยังยังมีอยู่ ก็เลยยังไม่เป็นที่แพร่หลาย แล้วก็ เสียงลือนะครับ เสียงลือเสียงเล่าอ้างนะครับ ว่ามันอย่างงู้นมันอย่างงี้มันจะตายมันนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว คนก็เลยไม่กล้าใช้นะครับ แต่ทีนี้พอหนุ่มสวนยางมาลองใช้อย่างแปลงเนี้ยนะครับ แปลงที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย ปีนี้ปีที่สามนะครับ ในการเจาะ ปีนี้ปีที่สาม ผลผลิตก็ยังให้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่ได้ ลดลงนะครับ ยังให้ปกตินะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตอน ตอนกรีดนะครับ เพราะแปลงนี้เคยกรีดมานะครับ เคยกรีดมา แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นวิธีการเจาะ แล้วที่สำคัญนะครับ เรื่องการฟื้นฟื้นฟูของของเปลือก มี มีบางท่านนะครับผู้บอกว่า ไอ้เจาะไปแล้วเนี่ยเวลากรีดแล้วน้ำยางไม่ออกเปลือกจะแห้งนะครับ หนุ่มสวนยางก็กังวลนะครับ แต่ว่าพอผ่านมา สองถึงสาม ปีเนี่ย เรากลับไปดูแผลเก่า เราอยากรู้นะครับ อยากรู้ว่ามันจริงไหมนะครับ ปรากฏว่าไม่จริง ตอนนั้นคนที่พูดผมคิดว่าคนที่พูดก็ฟังเข้ามาอีกทีนึงไม่ได้ทำเองนะครับ ผมลองนะครับ มีคลิปมีคลิปอยู่ใน playlist นี่แหละครับ ถ้าท่านเข้าไปดูนะครับ playlist ระบบเจาะ let-flow ในช่องหนุ่มสวนยางเนี่ย เข้าไปดูมันจะมีที่หนุ่มสวนยางถ่ายไว้ เปลือกที่เจาะผ่านไปแล้วหนึ่งปีนะครับ มันจะมีการกระเทาะ เปลือกเก่านะครับ เปลือกใหม่จะดันเปลือกเก่ากระเทาะออก คล้ายๆกับอาการเปลือกแห้งนะครับ เขาถ่ายเปลือกออกมานะครับ แต่ว่าทีนี้มันไม่ได้แห้งนะครับ มันมันไม่ได้แห้งซะทีเดียวเนี่ย ในส่วนที่เราเจาะเนี่ยมันถ่ายออกมา เปลือกมันถ่ายออกมานะครับ ผมก็เลยลองเอาเหล็กแหลมไปแทงดู ปรากฏว่าแผลที่ผ่านไปแล้วหนึ่งปีเนี่ย เปลือกใหม่ที่ออกมาเนี่ยมีน้ำยางนะครับ มีน้ำยางไหลออกมานะครับ ไม่ได้แห้งเหมือนที่เขาว่าว่ากรีดไม่ได้ มีน้ำยางไหลออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เรามีความจำเป็นจริงๆว่าจะต้องเจาะที่เดิมนะครับผมว่าเจาะได้ จะกรีดก็ได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าเป็นระบบกรีดนะครับ ผ่านไป หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยต่อให้กรีดเก่งกรีดดียังไงนะครับไม่มีทางที่จะไปซ้ำที่เดิมได้ อย่างน้อยๆก็ต้องห้าปีเจ็ดปีนู่นนะครับ อันนี้อีกข้อดีข้อหนึ่งในการฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีอีกข้อหนึ่งของการใช้ระบบเจาะอันนี้พูดถึงข้อดีนะครับ มันจะช่วยยืดเวลา บางแปลงที่คนกรีดยางไม่มีฝีมือเนี่ย หน้ากรีดเนี่ยได้น้ำยางจริงนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะซ้ำเปลือกสองได้เพราะว่ามันบาดเข้าไปในเนื้อไม้หมดเลย เปลือกที่งอกไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ นะครับ แต่ว่า ถ้าใช้ระบบเนี้ย เปลือกมันสามารถที่จะงอกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ เปลือกสามารถงอกมาได้เรื่อยๆสามารถเก็บเกี่ยวได้เนี่ยอย่างที่เห็นตัวอย่างตรงนี้นะครับ เปลือกเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับแต่ถ้ากรีดไม่ดีเนี่ยไม่มีทางที่จะกลับไปซ้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนี้ก็จะช่วยยืด ยืดอายุต้นยางจากที่ว่ายี่สิบห้าปีเนี่ยโค่นเนี่ยอาจจะต้องเป็น สามสิบสี่สิบ ปีนู่นนะครับแต่ต้องเข้าใจระบบนะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรที่ดีที่สุด ดีทุกอย่างครับมันก็มีข้อเสียข้อดีข้อเสีย ประกอบกันไปนะครับระบบเจาะมันก็จะมีข้อจำกัดว่าเราต้องเติมฮอร์โมน มันมีต้นทุนนะครับ ชุดติดตั้งก็ต้องมีต้นทุนก็ต้องลงทุนนะครับ ทุกครั้งที่เจาะ ก็จะมีวัสดุสิ้นเปลืองครับเช่นฮอร์โมนเช่นหลอดนะครับสว่านนะครับ แล้วก็ต้องศึกษาเข้าใจนะครับในการติดตั้งนะครับเพราะว่ามันระบบเจาะเนี่ยหัวใจสำคัญคือการใช้ฮอร์โมนเข้าไป ถ้าหากว่าฮอร์โมน มัน ฮอร์โมนเนี่ยมันติดตั้งไม่ดีนะครับเราติดตั้งไม่ดีมันไม่สามารถซึมเข้าเปลือกได้เนี่ย ผลผลิตมันก็จะไม่ดี นะครับ ก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดของเขานะครับหลายคนที่ทดลองทำแล้วเขาไม่เข้าใจหลักการเขาไปติดตั้งไม่ดีแล้วก็บอกว่าเจาะแล้วไม่ออก หนึ่งในสาเหตุที่หนุ่มสวนยางเจอคือถ้ากระเปาะมันรั่วติดตั้งไม่ดีเนี่ยมันไม่ออกเพราะว่าเอทิลีนมันไม่ได้ทำงาน เปลือกไม่ได้เอทิลีนมันก็ไม่ออกนะครับอันนี้ก็คือปัจจัยหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเราก็ต้องศึกษาทำความเข้าใจนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียมีความยากความง่ายเหมือนกัน แต่หลังจากหนุ่มสวนยางนะครับ ใช้ระบบเนี้ยนะครับ เมื่อก่อนเคยกรีดเดี๋ยวนี้ไม่กรีดแล้วนะครับกลับมาใช้การเจาะ ทำงานได้เร็วกว่าในเวลาที่ ที่สะดวกกว่านะครับ ผลผลิตก็ดีกว่านะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับ ให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านที่ติดตามช่องหนุ่มสวนยางที่มีความสนใจเข้ามาดูเป็นทางเลือกนะครับ ดีไม่ดีก็แล้วแต่ท่านไป ไปปรับใช้เอานะครับ ไม่ได้บังคับว่าเออต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ดีไม่ดีก็แล้วแต่เราพิจารณาเอา ผมก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้เป็น user นะครับ ก็มาให้ความรู้นะครับ มาให้ไม่ใช่ถึงกับความรู้หรอกเป็นวิอ่าเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนนะให้ข้อมูลนะครับ เพราะว่า มันมีน้อยครับที่จะมีคนมาบอกอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนแต่ก่อนที่ผมเนี่ย ก็มีแต่คนบอกข้อลบข้อไม่ดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่มาบอกก็ไม่ใช่คนที่ทำจริงนะครับ อันนี้ผมทำจริงๆทำกับมือนะครับ สามารถบอกได้ ทำมาแล้วสามปีนะครับ เข้าปีที่สามเนี่ยนะครับ เราบอกได้พอมีประสบการณ์นะครับ ก็มาถ่ายทอด ส่วนท่านจะว่าแบบไหนดีอย่างงู้นนี้อย่างนี้ดีก็ต้องไปปรับใช้เอาไปเลือกเอานะครับ บางคนก็บอกว่าผมก็กรีด ถ้าท่านกรีดดี ฝีมือดีนะครับ กรีดได้กับกรีดดีเนี่ยมันต่างกันเนาะ คนหนึ่งกรีดได้เนี่ยคือได้น้ำยางแต่ว่าเปลือกยางเสียหายเยอะเนี่ย ก็ไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่คนไหนท่านไหนที่กรีดเองกรีดดีหรือมีแรงงานที่มีฝีมือนะครับ การกรีดก็ยัง ก็ยังดีอยู่ตอบโจทย์อยู่นะครับ ก็ยังสามารถทำได้อยู่ ก็ท่านก็ใช้ระบบนั้นไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า ถ้าท่านไม่มีแรงงานนะครับ หรือว่ามีแรงงานที่ไม่มีฝีมือเนี่ย ระบบนี้มันก็ตอบโจทย์ เพราะว่าสวนยางที่ท่านลงทุนมาเนี่ย ห้าปีสิบปีเนี่ย แล้วไม่ถึงยี่สิบปีท่านต้องโค่นเนี่ยมันโค่นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องลงทุนต่ออีก เจ็ดปีกว่าจะได้ผลเนี่ย มันก็ใช้เวลานะครับทำให้เสียรายได้นะครับแต่ถ้าใช้แบบนี้เผลอๆนะครับ เผลอๆเนาะ อาจจะไม่ต้องโค่นเลยนะครับ เพราะว่าต้นยางมันไม่ได้มีอายุนะครับต้นยางพาราเนี่ยอยู่ได้เป็นร้อยปีนะครับถ้าเปลือกเขายังอยู่เนี่ยเราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้อยู่เปลือกไม่มีแก่นะครับ ต้นยางยิ่งอายุเยอะน้ำยางยิ่งมาก ปัญหาคือที่ต้องโค่นเพราะว่าเปลือกมันหมด เปลือกมันหมดมันต้องโค่นแต่ว่าถ้าเรายังสามารถทำงานให้เปลือกมันยังอยู่ได้นะครับยังมีเปลือกมาเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าอยู่ได้นานนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาเอานะเป็นทางเลือก ส่วนใครที่สนใจนะครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับติดตามช่อง หนุ่มสวนยางได้นะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือใน TikTok อีกทางหนึ่งก็คือใน Facebook ก็ได้ครับ Facebook ผมก็มีอยู่เป็นภาษาไทยนะครับชื่อว่าท็อปการยางนะครับ ก็เข้าไปดูได้ ก็มีการทำให้ดูอยู่ในหลายๆเรื่องนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับยางพาราเรื่องงานที่ทำพวกนี้ครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ แสดงความเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์เนาะ เราเป็นประชาชนกันแล้วนะครับ คุยกันด้วยความสุภาพและสร้างสรรค์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ อย่างผมบอกไม่มีดีไม่มีร้ายนะครับ ท่านเลือกเอานะครับ แบบไหนดีไม่ดีก็เลือกเอา ขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับ ว่าท่านท่าน ชอบระบบไหนยังไงนะครับ ระบบเจาะก็ไม่ใช่มีแต่ let-flow นะครับ มีอย่างอื่นด้วยมี Let I มีหลายตัวครับ ท้องตลาดเนี่ยต้นทุน ต่างกันนะครับ ก็เลือกเอาตามความชอบนะครับ เหมือนซื้อรถนั่นแหละ เหมือนซื้อรถซื้อของอะแบรนด์เนมนะครับ สะดวกยังไงก็ใช้ตัวนั้นนะครับ หลักการก็หลักการเดียวกันนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ที่ลองใช้ดูเนี่ย มันค่อนข้างทนแล้วก็ ไซลิงนะครับก็ดีนะครับ ทนแล้วก็สามารถควบคุมปริมาณฮอร์โมนได้ สม่ำเสมอเกือบเท่ากันทุกต้นนะครับ ประมาณนี้ เนาะอันนี้ก็เป็นการทำงานนะครับ ให้ดูวิธีการทำงานที่ที่หลังจากที่ลงงานไป สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยหน้างานจริงหนุ่มสวนยางต้องทำงานอย่างนี้นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ แล้วก็ ขอขอบพระคุณและขอสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ